อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะพร้อมกำชับให้เร่งขุดลอกลำน้ำรวกให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะติดตามจากคุณวิรพัฒน์ยาตรารายงานสดจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะคุณวิรพัฒน์คะ
ครับถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับแต่เนื่องด้วยพายุฤดูร้อนทำให้ในพื้นที่ยังคงมีฝนตกบางแห่งนะครับทำให้ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ยังคงต้องมีการประเมินสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำหลากในจังหวัดเชียงรายหลังจากที่ช่วงวานนี้นะครับเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากในบริเวณตลาดสายลมจอยและสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่ง ด้านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระบุว่าจังหวัดเชียงรายนะครับได้เร่งดำเนินการขุดลอกลำน้ำรวกเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนโดยได้รับการสนับสนุนจากทหารนะครับซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ ขณะที่ฝั่งเมียนมายังไม่ได้เริ่มขุดลอกลำน้ำสายนะครับอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ดินโคลนไหลผ่านเมื่อครั้งก่อนทำให้ลำน้ำเต็มไปด้วยตะกอนครับ
แต่เหตุการณ์เมื่อวานนี้ต้องเรียนตรงนะครับว่าเนื่องจากว่าหน่วยพัฒนานะครับได้ดำเนินการขุดลอกแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ในส่วนของเขตแดนของเรานะครับมีการเคลื่อนย้ายตัวบิ๊กแบ็กออกนะครับข้างสะพานนี้เองนะครับนี่คือสาเหตุที่ทำให้น้ำเนี่ยเข้าไหลบ่าเข้าท่วมในพื้นที่สายลมจอยนะครับแต่ก็มาอยู่แค่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนไม่ถึงร้านค้าของพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อวานท่านผู้ว่าการจังหวัด
โดยการแก้ไขปัญหาระยะสั้นนะครับได้มีการเริ่มขุดคลองลำน้ำสายและลำน้ำลวกโดยสภาพปัจจุบันนะครับพบว่าลำน้ำสายแคบลงอย่างมากที่จากเดิมกว้างเกือบสองร้อยเมตรปัจจุบันเหลือเพียงไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับขณะที่ลำน้ำลวกไม่เคยมีการขุดลอกมาก่อนเนื่องจากเป็นแม่น้ำพรมแดนระหว่างประเทศ ส่วนการแก้ไขในระยะยาวนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยทั้งกรมชลประทานกรมโยธาธิการและผังเมืองกำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการดำเนินการขุดลอกคลองนะครับ และปรับปรุงลำน้ำสายซึ่งอาจจะกระทบกับประชาชนบางส่วนจำเป็นต้องจัดประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านเนื่องจากปัจจุบันนะครับมีสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำลำน้ำจำนวนมากทำให้ลำน้ำแคบไม่สามารถระบายน้ำก้อนใหญ่ได้นะครับส่งผลให้ เกิดน้ำล้นและไหลทะลักเข้าสู่ชุมชนครับ ในขณะเดียวกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีการเกิดฝนตกในบางพื้นที่ซึ่งจากการที่อธิบดี กรมปภนะครับได้มีการระบุไว้ก็ ยังคงต้องมีการเฝ้าระวังจนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับ
ขอบคุณคุณวีรพัฒน์ค่ะ